สุดกะยศให้เงินสูงสุด3,000บาทต่อเดือนเยียวยากองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกะยศเข้าใจผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรับเกณฑ์รายได,ได้ครอบครัวผู้กู้เป็น3.6แสนต่อปีพร้อมเพิ่มค่าครองชีพให้ทุกระดับสูงสุดได้เดือนละ3,000บาทเมื่อวันที่30เมษาย,ยนสํนักข่าวได้รายง,งานว่านายชัชนรง กัตชปานันผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือก็ยสอเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและค่าใช้ใจ่ายในการดำรงชีพของประชาชนจำนวนมากกองทุนขอยืนยันว่าผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่มีเงินส่งให้ลูกหลานได้เรียนเนื่องจากกองทุนมีเงินเพียงพอให้ทุกคนได้กู้ยืมเรียนอย่างแน่นอน โดยในปีการศึกษา2563กองทุนได้ปรับเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับรายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดเคนทุณทรัพย์จากเดิมรายได้ไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทต่อปีเป็นไม่เกิน3 6 0 0 0 0บาทต่อปีอีกทั้งกองทุนได้มีการปรับเพิ่มค่าของชีพรายเดือนให้ผู้กู้ยืมทุกระดับการศึกษาอีกรายละ600บาทต่อเดือนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิม 1,200บาทเป็น1,800บาทต่อเดือนส่วนระดับปวชปวสป,ปริญญาตีจากเดิม2,400บาทเป็น3,000บาทต่อเดือนนายชัยนรงค์บอกด้วยว่านักเรียนนักศึกษาที่กำลังมองหาโอกาสทางศึกษาเพื่อต่อย,ยอดสู่สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักโดยเฉพาะสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อรองรับ10อุตสาหกรรมเป้าหมายและ3โครงสร้างพื้นฐานโดยให้สิทธิพิเศษ กับผู้ที่กู้ยืมที่เรียนระหว่างปีการศึกษา2562ถึง2566เมื่อสําเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กําหนดจะคิดดอกเบี้ยอัตราไม่เกินร้อยละ0.5ต่อปีสําหรับผู้กู้ยืมระดับปริญญาตรีจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ30สําหรับผู้กู้ยืมระดับอาชีวศึกษาจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ50เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC รวมถึง เป็นการป้อนกำลังคนในสายอาชีวะสายวิชาชีพที่ยังขาดแคลนสุตลาดแรงงานทั่วประเทศทั้งนี้10อุตสาหกรรมเป้าหมายประกอบด้วย 1. อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 2. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 3. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวชนสุขภาพ 4. การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ 5. อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร 6. อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 7. อุตสาหากรรมการบินและโลจิสติก 8. อุตสาหากรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ 9. อุตสาหากรรมดิจิตอล 10. อุตสาหากรรมแพทย์ครบวงจรและ3โครงสร้างพื้นฐานได้แก่1นอุตสาหากรรมระบบราง 2. อุตสาหากรรมพานิชนาวี 3. อุตสาหากรรมโลจิสติกทั้งนี้กองทุนได้เตรียม งบประมาณให้ผู้กู้ยืมจำนวนประมาณ34,000ล้านบาทสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่คาดว่าจะกู้ยืมในปีนี้จำนวน5,900รายซึ่งเงินที่ใช้ในการ ให้กู้ยืมดังกล่าวเป็นเงินที่ได้รับชําระคืนจากผู้กู้ยืมรุ่นพี่โดยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปี2 5 1 1เป็นต้นมาขณะนี้กองทุนได้เปิดระบบ e student loan เพื่อให้นักเรียนนักศึกษายื่นแบบคําขอกู้ยืมล่วงหน้าแล้วผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ w w w studentloan.or.th หรือสอบถามได้ที่ Li@ n e กยศหรือ0 2 0 1 6 4 8 8 8 ผู้จัดการกองทุนกล่าวล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาเปิดสมัครงาน10,000ตำแหน่งให้เดือนละ9,000บาทกระทรวงการอุดมศึกษาช่วยเหลือคนตกงานช่วงโควิด1 9เปิดโครงการอวสร้างงานจ้างประชาชน1,000งื่นตำแหน่งไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุไม่เกี่ยงประสบการณ์มอบค่าตอบแทน9,000บาทเป็นระยะเวลา5เดือน เมื่อวันที่30เมษายนเว็บไซต์ m h e s i g o t h ของกระทรวงการอุดมศึกษารายงานว่าดรสุวิทย์เมศินทรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรืออวแถลงโครงการอวสร้างงานว่ากระทรวงการอุดมศึกษาจะทําโครงการสร้างงานสําหรับประชาชนที่ว่างงานอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งจะเป็นการจ้างงานประชาชนจำนวน1,000 0คนเป็นระยะเวลา5เดือนมีค่าตอบแทนให้เดือนละ9,000บาทไม่ได้จำกัดบุตรการศึกษาอายุสาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษาและประสบการณ์การทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรืออวกล่าวต่อว่า โครงการสร้างงานสำหรับประชาชนจำนวนหนึ่งหมืนคนจะเข้ามาทำงานภายใต้หน่วยงานของอวี๋จำนวน4 2หน่วยงานซึ่งจะเป็นหน่วยงานจ้างงานที่จะจ้างงานประชาชนให้มาทำงานภายใต้ภารกิจของหน่วยงานนั้นๆโดยผู้ได้รับการจ้างงานนอกจากจะได้งานทำแล้วยังจะได้รับการพัฒนาทักษะทางวิชาการ ในด้านต่างๆแตกต่างกันไปทางนี้หน่วยงานจ้างงานทั้ง42แห่งของอวจะทำหน้าที่รับสมัครการมอบหมายงาน การให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ที่ได้รับการจ้างงานการฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานการติดตามและประเมินผลเป็นต้นที่สำคัญโครงการนี้หากผู้ที่ได้รับการจ้างงานต้องการนำทักษะที่ได้รับจากการทำงานประกอบอาชีพใหม่สามารถเข้าร่วมโครงการบ่มเพาะธุรกิจของหน่วยงานของอวได้เลย หน่วยงานที่จะจ้างงานประกอบด้วยสถาบันอุดมศึกษาของรัฐทั่วประเทศ39แห่งโดยงานที่ผู้ได้รับการจ้างจะไปทำงานกระจายอยู่ในท้องถิ่นหรือชุมชนต่างๆมากกว่า 1,500ชุมชนโดยจะทำงานเน้นหลักการพัฒนาชุมชนเมืองชุมชนชนบทอาทิการพัฒนาระบบเฝ้าระวงังโรคติดต่อชุมชนทำการช่วยสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลชุมชนที่สำคัญต่อการเฝ้าระวงังช่วยในการวางแผนและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดแนวทางในด้านสาธารณสุขชุมชนการพัฒนาระบบสมาร์ทฟาร์มมิ่งในชุมชนทำการช่วยสำรวจ และจัดทําฐานข้อมูลด้านการเกษตรในชุมชนช่วยในการวางแผนการพัฒนาระบบสมาร์ทฟาร์มิงรายเกษตรกรช่วยในการจับคู่เทคโนโลยีที่เหมาะสมช่วยงานถ่ายทอดเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มิงที่สามารถดําเนินการได้ในระยะสั้นการจัดการขยะชุมชนช่วยงานถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการขยะที่สามารถดําเนินการได้ในระยะสั้น การส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสารรค์ช่วยสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลในด้านที่เกี่ยวข้องช่วยในการวางแผนและวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสารรค์ในพื้นที่การบริหารจัดการน้ำชุมชนการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุช่วยงานสำรวจข้อมูลในด้านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเป็นต้นดรสวิทกราว โดยโครงการอวสส้างงานแม้จะเป็นมาตรการระยะสั้นระยะเวลา5เดือนแต่จะเป็น5เดือนที่มีค่าหากผู้เข้าร่วมโครงการนำไปต่อยอดหรือนำทักษะที่ได้รับ จากการทำงานไปประกอบอาชีพใหม่ซึ่งอบวพร้อมที่จะเปิดรับให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมโครงการบ่มเพาะธุรกิจของหน่วยงานของอบวได้เลยและในระยะต่อไปอบวก็ได้เตรียมเสนอของงบประมาณในส่วนของพลร,ร์กงเงินกู้1ล้านล้านเพื่อการจ้างงานรวมถึงการปรับเปลี่ยนเพิ่มทักษะที่จําเป็นต่อการประกอบอาชีพซึ่งจะเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการสร้างงานรายได้ให้กับชุมชน เกษตรกรตลอดจนผู้ประกอบการรยายย่อยได้ดรสุวิทย์กล่าวล่าสุดเผยสาเหตุได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อลงทะเบียนสำหรับมาตรการเราไม่ทิ้งการที่รัฐได้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดย การลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ worldwidewebromithink.com ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่28มีนาคมปี63ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ได้ปิดการรับลงทะเบียนไปแล้วแต่ยังคงเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ได้รับข้อความไม่ได้รับสิทธิ์แต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้จริงๆสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีแสดงว่าบัญชีถูกปิดไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน1ปี หรือบัญชีไม่ตรงซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุลเลขที่บัญชีหรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปแก้ไขตรงปุ่มสีเหลืองเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินระบบจะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่และพร้อมโอนเงินให้ในรอบถัดไปกรณีนี้อยากจะแนะนำให้ไปทำพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขป,ประชาชนจะหมดปัญหาและทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็วและถูกต้องหาก ขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียนโปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินโดยการเข้าไปที่ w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  ไซต์เราไม่ทิ้งการดอ m เลือกเมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน คงหายข้าใจกันบ้างแล้วสําหรับท่านในที่ได้รับสิทธิตามมาตรการแต่สถานะให้เปลี่ยนแปลงข้อมูลดังนั้นให้รีบเข้าไปแก้ไขข้อมูลและรอการตรวจสอบการรับเงินในรอบถัดไป